พบกับดิฉันลำยองปกป้องค่ะใน
D-SPEED ครบเครื่องเรื่องยนตรกรรม
สิ้นสุดการรอคอยสำหรับแฟนพันธุ์แท้โตโยต้าเมื่อเผยโฉม ยาริส ครอส รถ SUV ไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดจากโรงงานประกอบรถยนต์โตโยต้าที่เกตเวย์จังหวัดฉะเชิงเทราก็ถูกพัฒนาขึ้นมาจากการสำรวจข้อมูลจากผู้ใช้งานจริง ดังนั้น ยาริส ครอสจึงรวบรวมความอเนกประสงค์และสมรรถนะเข้าไว้ด้วยกัน ยิ่งตอกย้ำความปังด้วยการเปิดตัวอย่างน่าตื่นตาตื่นใจพร้อมกับ2พรีเซนเตอร์ชื่อดังอย่างบิวกิ้นพุทธิพงศ์และอิ้ววรันธรไปหมาดๆจนกวาดยอดจองทะลุเป้าไป 2,000 คันได้อย่างสวยงาม ค่ะวันนี้เราอยู่กับเจ้า Yaris Cross ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota ซึ่งเป็นรถ SUV รุ่นเล็กของ Toyota นะคะ ก็เปิดตัวราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 789,000 ไปจบกันที่ 899 ยาริส ครอสมีทั้งหมดกัน 3 รุ่นย่อยประกอบไปด้วยรุ่น Smart รุ่นพรีเมียมและรุ่นพรีเมียมลักชัวรี่ใช้เครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด 1.5 ลิตร ให้กำลังจากเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุดรวมกันอยู่ที่ 111 แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ ECVT
เบรกมือก็เป็นแบบไฟฟ้าระบบหน่วงเบรกอัตโนมัติก็ทำให้เบรกคันนี้เนี่ยวางใจได้เพราะว่าจากการทดลองขับระยะทางพอสมควรเนี่ยก็ถือว่าไม่สั้นไม่ลึกทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเบรกเนี่ยค่อนข้าง smooth ทีเดียวเลย รับไม้ต่อเป็นมือที่ 3 ของการขับรถ Yaris Cross ตัวนี้เป็นตัว Premium Luxury เป็นตัวท็อปสุดเรียกว่าออปชั่นต่างๆ จัดมาเต็มสำหรับรถคันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องห่วงว่า มันเป็นรถเล็กที่ เป็นรถอเนกประสงค์อะยาริสเดิมๆเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าเป็นรถเล็ก แต่อันนี้เครื่อง 1,500 ซีซีแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด
ทางด้านรูปลักษณ์ก็ยังสะดุดตาคล้ายๆกับ Corolla Cross โดยเฉพาะกระจังหน้าทรงสี่เหลี่ยมคางหมู ส่วนด้านข้างกระชับ ส่วนไฟท้ายรูปร่างที่ค่อนข้างแปลกตา เพราะปลายไฟท้ายส่วนนอกก็ชี้ลงพื้นเล็กน้อย โดยรับเป็นแนวเดียวกับกันชนท้ายที่ดูลงตัว ไฟหน้าและไฟท้ายแบบ Full LED ไฟ Daytime Running Light ระบบควบคุมการเปิดปิดอัตโนมัติพร้อม Follow Me Home
เรามีกุญแจอยู่แล้ว แต่เราสมมติเราหิ้วของเยอะแยะแล้วไม่มีมือที่จะเปิดเขา มีกุญแจ แล้วอันเนี้ยก็สามารถปิดได้ทั้ง ใช้มือปิดก็ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเรายังไม่สะดวกที่จะปิดใช้เท้าปิดก็ได้ค่ะ มาดูข้างในกันบ้างกันแล้วกัน กว้างขวางโอโถงและสามารถบรรทุกกระเป๋าเดินทางหรือจะเป็นถุงกอล์ฟหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือระดับย่อมย่อมแบบไม่น้อยไม่ใช่เล็กไม่ใช่จุ๋มจิ๋มอย่างที่คิดนะ และในนี้ที่บอกว่ากล้องหลังเนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ
เมื่อสตาร์ทเครื่องหน้าจอของเราเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด 7 นิ้วก็เริ่มแบบแสดงผลออกมาข้อมูลต่างๆเนี่ยแสดงออกมาให้เห็นมีความชัดเจนแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เรื่องข้อมูลต่างๆ เรื่องวิทยุพวกนี้เราสามารถดูได้ และโดยเฉพาะตัวท็อปตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องเสียง Pioneer นะ เสียงดีระดับพรีเมียม
ตรงจุดตรงกลางเนี่ยก็ใช้สัมผัสได้ จอขนาด 10.1 นิ้วที่แสดงผลได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อระบบ iOS หรือ Android ต่างๆ แบบไร้สายก็ได้ หรือจะไม่ไร้สายก็ได้ เพราะด้านหน้าเนี่ยเรายังมีช่องเสียบ USB นะคะ ซึ่งเป็น Type A แล้วก็ Type C ให้เราเลือกใช้ได้ด้วย
แล้วก็บนพวงมาลัยด้านขวามือของเราเนี่ยปุ่มต่างๆที่อยู่ขวามือเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องระบบการขับขี่เรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆอยู่ส่วนด้านซ้ายมือของพวงมาลัยตรงนี้เรื่องเกี่ยวกับ infotainment ต่างๆก็มีความชัดเจนจัดมาให้ใกล้มือดีไซน์ออกมาถือว่าลงตัวนะ
เบาะคนขับนะคะ ปรับได้ถึง 8 ทิศทาง ไม่ว่าจะแบบเดินหน้าถอยหลังทุกอย่างเนี่ยเราสามารถใช้จากจุดนี้ได้เลย เราไม่ต้องใช้กำลัง ยกเว้นว่าฝั่งผู้โดยสารด้านข้างคนขับเนี่ยนะทุกอย่างต้องปรับด้วยมือหมดเลย แล้วพอมาถึงนั่งในตำแหน่งนี้รู้สึกว่าเบาะนั่งเขาเป็นสี two-tone นะ two-tone ที่แบบว่าแตกต่างกันนิดเดียวไม่ได้เยอะเดินด้วยด้ายที่แบบว่าตะเข็บด้วยสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีที่ดูแล้วมันดูพรีเมียม มาดูเบาะหลังกันบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นรถที่นั่งก็สบาย คือเบาะตรงนี้สามารถพับได้ เราก็ยังมีที่พักแขน
หลังคาก็แบบพาโนรามิกกว้างพร้อมม่านปรับด้วยไฟฟ้า
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากเล่าสู่กันฟังแล้วว่าเจ้า ยาริส ครอสเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเรื่องรูปร่างหน้าตา เรียกว่าตอบโจทย์ผู้ที่สนใจสามารถติดตามได้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ D-SPEED ครบเครื่องเรื่องยนตรกรรมทาง Dailynews Online ด้วยค่ะ